พามาเบิ่งบ้านสวน เฮ็ดข้าวหลามนะคะมื้อนี้ มื้อ Christmas Day วิธีการปิ้งข้าวหลามอยู่ประเทศอเมริกา แบบนี้เนาะ <laughs> สิเป็นกินบ่ ลองเฮ็ดแบบบ้านเรา โอเค สบายดีทุกคน อันนี้พามาเบิ่งวิธีการปิ้งข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามบ้านเรา อ่า ปิ้งข้าวหลามอยู่หลังบ้าน อี อี เบิ่งบ้านสวน มีกอไผ่ อ่า ต้นขี้เหล็ก แล้วก็มีผักหนามด้วยค่ะ เอ่อ ผัก ผักเหม็น ต้นหมากฮุ่ง มื้อนี้ Christmas Day เพิ่นเฮ็ดข้าวหลามบ้านเรากินนะคะ And barbecue outside อยู่บ้านสวนนะจ๊ะ วิธีอบข้าวหลาม อยู่ ยู เอส
ข้าวหลามเวียงจันทน์ขี่บอกข้าวเฮียใส่
ยา <laughs> โอเค นี่มันข้าวหลามเด้อข้าวหลามไทยฟลอริดาเนาะนี่เนาะ โอเค นี่เห็นบ่อยู่อเมริกาก็ได้กินข้าวหลามเด้อค่ะเด้อบ่ได้คือกันคือเมืองไทยเมืองลาวเด้อ <laughs> อันได้กินทุกยาม อยากกินยามใดก็ได้กิน <laughs> แล้วแต่อารมณ์ และก็ความขยัน โอเค เอาถ่ายให้เบิ่งผู้ใดอยากแล้วก็มาเด้อจ้า
จ้า
อืออยู่ฟลอริดาแต่ว่าบ่ได้บอกที่อยู่ดอก
มาโหลดจ้าเด้ อ
<laughs> ปีนี้อากาศอยู่ฟลอริดาหนาว หนาวหลายหลายเด้อพี่น้อง ส่วนทุกปีอากาศฟลอริดาเพิ่นจะร้อนของรัฐเอ่อฟลอริดาบ่คือทางเหนือทางเหนือจะหนาวมี snow ทางบ้านนั่นน่ะ แต่ทางนี้มื้อมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวคริสต์มาส ได้ขึ้นมาเบิ่งสวนอยู่ฟลอริดา แล้วก็ พวกเอื้อยญาติพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดข้าวหลามสู่กิน อีอันนี้ข้าวหลามมันคือข้าวหลามบ้านเรา ดีดี นี่นี่ให้เบิ่งข้าวหลาม เอาบักพร้าวยัดมีข้าวหลามข้าวก่ำพร้อม เลิศเลอ ข้าวหลามบ้านเราเด้อจ้ะเด้อนี่ อยู่อเมริกา เพิ่นปิ้งกันแบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้แม่นข้าวจี่บ้านเราเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ข้าวหลามพร้อม เอา เบิ่งไว้ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ
แต่อาบ่มาวันนี้
อืม
บ่เมาเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่
อืม
อืมไปส่งอาตุ่มอยู่บ้านไปไปเมื่อนำอา